ถ่ายวีโอนะ นี่ สื่อถ่ายวีโอ
ใช่
ใช่ด้วย
<laughs>
เฮ้ยคุณ
ครับ
วันนี้คุณต้องแถลงการนะ
อ่า
เรื่องคนไม่มีบ้านเป็นยังไง หรืออะไรแล้วแต่
ครับ
อันนี้ ผมว่าคุณอาจจะต้องแบบชี้แจงสักเล็กน้อยเท่าที่คุณจะเป็นไปได้วันนี้
ได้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 
คุณอยากให้คนมาให้กำลังใจไหมวันนี้
วันนี้ผมต้องการกำลังใจมากเลยวันนี้
วันนี้คนไม่มีบ้านนะครับ ต้องการกำลังใจอย่างสูง
อย่างล้นหลามเลยแหละ
อย่างล้นหลามเอาง่ายๆล้นหลาม
คือ รับสมัครเยอะเลยอ่ะวันเนี้ย
ครับเอาอีกแล้วรับสมัครอีกแล้วคนดามใจ <laughs> ก่อนที่จะเข้าเรื่องวันนี้ครับผมจะตรวจสอบคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าผมทำอะไร
<laughs> ครับ อ่า ครับ
แต่วันนี้ผมจะตรวจสอบคนไม่มีบ้านอยู่ยังไง
ได้ อ่าได้
ย้ายถิ่นฐานไปยังไง
ครับผม
คุณนี่มันชาวยิปซีนี่
<laughs> ผมเป็นพวกฮิปเตอร์
ชาวยิปซีย้ายไปเรื่อยๆ
<laughs>
ก่อนอื่นนะครับวันนี้ตอนนี้คลิปนี้ผมจะไม่ตัดไม่ต่อไม่อะไรเลยนะครับตอนนี้วันเสาร์นะครับ
อืม
3 โมงถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอ่ะประมาณนี้ครับ
อ่าลากได้ได้นิดหน่อยถึงสามทุ่มแหละ
ก็ได้นิดหน่อย3 ทุ่มอะไรเงี้ยครับใครสะดวกมานะครับตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับมาเลยวันนี้
ที่ร้าน
ที่ร้าน
Around the Film
อาราฟิล์มหรือว่าร้านกล้องฟิล์มเขารู้กันเพราะมีอยู่ร้านเดียวเนี่ยพี่ใช่ไหม
อ่า
ครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมนะครับเล็กๆคือ collab กับร้านกล้องฟิล์มโดยการเอารูปมาแปะโชว์นะครับธีมงานคือ
ครับ
99 in 1 นะครับผมเราอาจจะเป็น
อินวัน
99% ที่โดนคน 1% นั้นบงการชีวิตอยู่
ครับ
ประมาณนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็น
อ่า
99% ในนั้นด้วย
อ่าครับผม
เราก็เลยเฮ้ยออกไปดูซิว่าชีวิตชาวบ้านเนี่ยที่เขาต้องแบบว่า
ดิ้นรนทุกวันน่ะ
อยู่ ดิ้นรนทุกวันเนี่ยเขามีสีสันในการ มีความสุข
ใช้ชีวิตเนาะ
มีความสุขหรือใช้ชีวิตแบบไหนบ้างอะไรครับแล้วก็เก็บมาหลากหลายเนาะพี่อ้นจะเป็น
ครับ ครับ
portrait ผมก็จะเป็นแบบ street
street
snap moment กันไปนะครับ
เฮ้ยสาย street นี่
ใช่ครับผมอยู่ตาม street <laughs>
<laughs>
ก็เนี่ยครับแต่ว่าที่สำคัญครับการที่ collab กันเนี่ยผมอยากให้ทุกคนที่มาเพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆเนี่ยพกหนังสือนะครับหนังสือโป๊ไม่เอานะครับไม่เอาแล้วนะครับที่บ้านเยอะมากเลยตอนนี้
ครับ เขาบางคนเขาอาจจะเอามาก็ให้เขาเอามาก่อน
ก็ให้เขาเอามาก่อนเดี๋ยวเราก็เก็บเอาไว้
แต่ถ้าไม่ครบผมไม่เอานะ
แต่ถ้าหน้ากลางขาดผมไม่เอานะ
ไม่มีอ่ะผมไม่เอาไม่เอา
<laughs> คืออยากให้ทุกคนพกหนังสือมาคนละหนึ่งเล่มที่อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้อ่านนะครับเพราะว่าบางทีอย่างเช่นน้องๆที่โรงเรียนต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มีโอกาสซื้อหนังสือดีๆหรือว่า
อืม ครับ
ตามร้านหนังสือในห้างอ่ะบางทีมันอาจจะไปไม่ถึงหรือไงอย่างเงี้ยผมว่าการอ่านหนังสือมันเปิดโลกกว้าง
อืม อ่า
เปิดมิติใหม่ๆอะไรเงี้ยอายุมากขึ้นกลับมาอ่านก็จะได้อีกรูปแบบนึง
ครับ มุมมองหนึ่ง
ผมว่ามันเหมือนหนังอ่ะ
ครับ
เราอาจจะดูตอนเด็กเราไม่เข้าใจเว้ย
เรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรเรื่องอะไรวะ
อะไรนะ ไอ้นี่ไง The Rock อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวล็อกแม่งเล่นหลายเรื่องเลย เนี่ยครับ2 วันนะครับเสาร์อาทิตย์เราอยู่ที่นี่หมดเลยแล้วคนที่มาเนี่ยจะได้อาจจะได้อยู่ในคลิปด้วยเพราะว่าเราถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยแล้วเดี๋ยว
ครับ เก็บไว้ด้วย
มันมีขั้นตอนต่างๆนะครับเนี่ยครับเป็นคอนเซ็ปต์เดี๋ยวตรงนี้
อ่า เดี๋ยวให้ดู
มี
บอร์ดนี้ก่อน
อันนี้มีธูปไอ้ไข่ด้วย
อ๋อเดี๋ยวจุดกันในร้าน
เอาไปจุดได้เอาไปจุดในร้านได้นะครับโอ้โหเขาบอกเอาอีกแล้ว เนี่ยครับไอ้ไข่ให้หัวเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะติดรูปเดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนนะครับตรงนั้นเป็นไคลแม็กซ์แต่ว่า
ครับ เขาเรียกว่า main board
main board แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันเอาเองดีกว่า
ครับ
แล้ว ในงานนะครับจะมีบูชาด้วยนะครับวัตถุมงคลนะครับแต่เจ้าของร้านบอกเอ้ยผม
อ่า ร้านอิสลามนะ
ใช่ พี่เอาพระมาวางซะละไม่เป็นไรครับเราอยู่ด้วยกันได้อยู่แล้วนะประเทศไทย
ครับ
นี่ครับบูชานะครับ วัตถุมงคล50 บาทนะครับเป็นเข็มกลัดนะครับ รุ่นหลวงพี่ไม่มีบ้านนะครับผม
ครับผม
หลวงพ่อเองก็ลำบากโอ้โห
ครับ
ใครจะเอาก็เอาอะ50 บาทกูไปซื้อลูกชิ้นดีกว่า แล้วก็นี่ครับ
ยัน
ยันนะครับตรงนี้ก็
เป็นทีมของพวกการขอหวยการความเชื่อต่าง
จะ การขอหวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเล่นความเชื่อ culture ของคนไทยทั้งหมดในนี้เป็น culture ของชาวบ้านคนไทยล้วนๆนะครับนี่พระกับหวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีอยู่ด้วยกันหมด
ๆอืม อืม ครับ
แยกกันไม่ออก
ไม่ออก
วันนี้มาเจอกันนะครับ3 โมงถึง2 ทุ่ม
ครับ
ก็เหมือนเดิมอยากเจอทุกท่านนะครับมีเปิด pre-order เสื้อกระท่อมด้วย
อ่า
นะครับมาวันนี้ก็อาจจะได้ run number หรือว่าเขาเรียกว่า มีแถมกระท่อมเพิ่มอีก
ได้
เดี๋ยว
request ได้
request ได้เลยครับ request ได้ว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไง
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราให้ดูแบบเสื้อด้วยอะไรด้วย
ได้
เปิดจองได้ครับเดี๋ยววันนี้มาจองเสื้อกันด้วยนะครับผมหลากหลายแล้ววินาทีที่ทุกคนรอก็มาถึงครับผม
ครับ แล้วก็
คุณเอากุญแจรถขึ้นมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปิดให้ รอแป๊บ
ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดนะครับกำลังจะเปิดแล้วนะครับอากาศดีมาเดินกันแล้ววันนี้ ดูครับเขาก็ เดินไปแล้วนะครับ
อันนี้คือเซอร์ไพรส์
อันนี้สบายครับ เฮ้ยคุณเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวผมถ่ายเองเดี๋ยวผมได้ย้อนเฮ้ยผมถ่ายเอง
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาของออกก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เอาของออกก่อน เดี๋ยวเอาของออกก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมเอาของแบบที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนแล้วกัน
ได้นี่ครับวิถีคนไม่มีบ้านนะครับ
อ่า
เฮ้ยคุณเก็บอะไรอะดูดิ
ไม่อะไรที่ไม่จำเป็น
คนรอดูอยู่เดี๋ยวคุณต้อง
อะไรที่ไม่จำเป็นเดี๋ยวผมเอาออกไปหมดเลย
ชี้แจงด้วยเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมนั่งรอแล้วคุณเอากระเป๋ามาคุณถือมาเลยเร็ว
ได้
ด่วน เร็วคนไม่มีบ้านขอชี้แจง นี่ครับ โอ้โหแล้วดูดิมีผ้าขนหนูเลยด้วยแวะอาบน้ำปั๊มเลยเหรอ
เหมาะกับ ใช่อาบน้ำในปั๊มตลอด
โหน่าสงสารเลยชีวิต
ผมไม่ได้โกหกนะ ได้
มาอย่าเตรียมตัวเยอะ
ไม่ได้เตรียมตัว
ไหนขอ
ของพกอยู่แล้ว
นี่คือกระเป๋าของคนไม่มีบ้านนะครับคือ
ครับ พกอยู่ท้ายรถตลอดเวลา
ชาวยิปซีเขาจะไปเรื่อยๆ
เฮ้ยคุณสะพายดีนะอันนี้มัน โฟกุสันนะยี่ห้อเนี้ย
เฟิร์สฟิวชั่นป่ะ นี่ครับ คนไม่มีบ้านนะครับ
นี่บางทีบางอย่างเอาของไม่จำเป็นออกไปแล้วเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่มีใครอยากเห็นหรอก
เปิดวินาทีนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขารีบเก็บเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราจะตรวจสอบกระเป๋า ตอนแรกนึกว่าจะสัมภาษณ์อย่างเดียว
เออ
ไอ้นี่แม่งรู้
แล้วมันมีของอยู่ไง
พกอะไรมาพกยา
ไม่มีไม่มีมันเป็นของใช้จำเป็นหมด
บำรุงผู้ชายมาหรือเปล่า
เอาออกไปแล้วเมื่อกี้
ใช่เปล่าเดี๋ยว ขอยืมร้านหน่อยนะฮะ ตรวจสอบกระเป๋าหน่อยเพราะว่า
กูถามเนี่ยมีใครอยากรู้เนี่ย
อะ
มีใครที่อยากรู้เนี่ย
กูก็ต้องมีอ่ะเอาง่ายๆอ่ะกูก็ต้องมีอ่ะ อย่างน้อยกูก็คนหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> มาคุณเริ่มก่อนดูตรวจสอบกระเป๋าสำหรับคนไม่มีบ้านนะครับว่าเขาอยู่กันยังไง
อ่า ครับ อ่า
อันนี้ไม่ได้มีสาระแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า ใครทำชีวิตที่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ดีแล้วนะครับดีแล้วดีแล้วครับดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอย่าลองผมว่ามันเหนื่อยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ รับโทรศัพท์คนนู้นคนนี้ทั้งวันแล้วก็
ตอนไหนเนี่ย
โอ้
ไอ้นี่รู้อะไรไม่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวคุยกับคนนู้นคนนี้สลับมั่วไปหมดแต่ก็พยายามจะทำเสียงเดิม
ติดต่องานให้คือผมจะช่วงนี้ผมจะต้องติดต่อพี่โยชิติดต่อใครต่อใคร
เห็นมึงคุยในแชทไม่ได้โทรถามเลย
อ๋อพิมพ์ด้วย
คุณก็พยายามจะทำเสียงเดิมๆสรรพนามเดิมเพื่อไม่ให้ตัวเองงง
ครับ ใช่ ดีครับ
ว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวขับรถก่อนเดี๋ยวขับรถก่อน
เดี๋ยวขับรถก่อน ตัวเองอยู่ไหน มาดู
เฮียไม่มีผมเอาอะไรที่ไม่จำเป็นผมก็ออกมา
อันนี้ยาหลวงปู่นะ
ไม่ใช่ที่เราไปจุดไงตะไคร่อ่ะ
อ๋อ คือคุณต้องพกอะไรบ้างเนี่ยนานๆทีกลับไปบ้านแล้วไปเอาใช่ไหม
ใช่ส่วนมาก
อันนี้สดเลยนะครับไม่มีซาวไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะครับดูกันไปยาวๆนะครับผมว่า
สดเลยไม่มี
คลิปมัน เรื่องเรียวๆมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่างอุ๊ย
มันต้องอย่างเงี้ยแหละครับ
อุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหเหมือนที่เด็ดเยอะเลย เดี๋ยวขอเปิดกระเป๋าอื่นก่อน
เหมือนเตรียมไปให้เลยอ่ะ
ขอดูนะครับกระเป๋าข้างนะครับ
ไม่ผมจะใช้กระเป๋าใบเนี้ย มันก็จะมีพวกผ้าบัฟผ้าอะไรเนี่ยคุณไม่ได้กินผมหรอก
อ๋อ
เวลาผมขี่มอไซค์มันใช้ผ้าบัฟ
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อไม่มีอะไรนะครับฝั่งนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคุณไม่ได้แดกผมนี่แหละ
ไอ้ กระเป๋าก็แพงทำไมไม่มีบ้านวะ โหกระเป๋าแม่งแพงนะเนี่ยไม่มีซีสันเนี่ย
มีแพง
เอารองเท้าแตะไปเลย
ใช่
เมื่อรองเท้าแตะใส่กระเป๋าเดินทางเพื่ออะไรวะอ้น
มันรอบคอบไงเวลาผมต้องเดินป่าต้องไปเข้าโรงแรมอะไรเงี้ย
เดินป่าเขาก็ไม่ใช้รองเท้าแตะ <laughs> เขาใช้รองเท้าบูทรองเท้าอะไรหรือเปล่าวะ
เอาเหรอ
รองเท้าแตะนะครับ
ครับ
โอ้โหไอ้ตะอ้วน <laughs> ใส่โอโจ้ไว้ในกระเป๋าเดินทาง
ก็เวลาผมต้องเดินทางบ่อยคุณก็รู้ว่าผมเป็นคนกินเยอะ
อ๋อเพราะว่าคุณจะเอาไขมัน
ใช่
ดูดซึมขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
โอ้โหน้ำตาล42กรัม <laughs> ขนมกระปุกนี้840กิโลแคลอรี่
ควรแบ่งกินหลายๆมื้อว่ะเขาเขียนไว้ป่ะ
ควรแบ่งกินประมาณ6ครั้ง <laughs> มึงคิดว่าคนที่แกะอันเนี้ย
กินถึง6 ครั้งว่ะล่ะ
โอ้โห วันเดียว
เผลอๆแป๊บเดียวด้วยถ้าหยิบ
6ครั้งเนี่ยกูว่าไม่ต้อง6วันนะไม่ใช่6ครั้งแบบในวันเดียวนะในวันเดียวเท่ากับคุณรับน้ำตาลไป42กรัม
ใช่
<laughs> เฮ้ยคุณว่าเรากินน้ำตาลเป็นกิโลป่ะวันนึงเอาแบบว่า คิดว่าไม่กลัวอ้วนนะแดกแบบว่าโดยจิตใต้สำนึกอะ
กูว่าถึงนะ
แดกแบบว่าเฮ้ยสมมุติว่า ชาติเนี้ยกูไม่อ้วนแดกยังไงก็ไม่อ้วนหุ่นเท่าเดิม
อืม
พี่ว่าเราแดกถึงกิโลอ่ะเดี๋ยวเราลองทำคลิปอ่ะ
ได้
เราหยิบแบบ จิตใต้สำนึกเลยนะ
อ่า
ดูว่าเราจะกินน้ำตาลเนี่ยเป็นกิโลเปล่าวะเฮียน่าสนใจว่ะเพราะว่าเนี่ยแม่ง42กรัมแล้วอ่ะ
42เขาคิดยังไงวะ42 กรัม
ก็ 42กรัมอ่ะพี่
อ๋อถ้าเราตวงก็คือ42กรัม
ใช่42กรัมอย่างนั้นเลย
อันนี้เฉพาะน้ำตาลนะยังไม่รวมแป้ง
ยังไม่รวมแป้งนะเอาแค่น้ำตาลก่อนเพราะว่าเรากิน
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะน้ำตาลแค่แบบ2ช้อนจบละ
2 ช้อน
ลองมาเดี๋ยวเราลองมาดูแต่ไอ้ไม่น่าพกอ่ะแล้วมึงเล่นยี่ห้อปลอมด้วย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
<laughs> ไม่พกโอโจ้อะ <laughs> ดูครับ
กางเกงกางเกงยีนคือพวกกางเกงพวกเนี้ยผมไม่ค่อยซัก ยัดไว้ในกระเป๋าเลย
อ๋อก็คุณจะไม่ซักอะไรเลยใช่ไหม
จบจบ ใช่ใช่กางเกงใส่สบายสบาย
อ๋อกางเกง แม่ เซี่ยงไฮ้ <laughs> มึงพกเซี่ยงไฮ้ในกระเป๋า <laughs> ไอ้เหี้ยมึงคนเป็นคนประมาณไหนวะ
ก็มึงก็รู้กูรอบคอบ พกของขนมเดินทางไง
ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้โหน้ำตาล5 กรัม
เชื่อป่ะล่ะ
<laughs> ไม่เชื่อเลย
5 กรัมอันเดียวป่ะ
เออใช่อันเดียวพี่อ๋อน้ำตาล120 กรัม <laughs> เนี่ยกินหมดเนี่ยขีดกว่า แล้วถ้าแบบว่าจิตใต้สำนึกคุณกินหมดเลยไหมไม่เหลือขี้อ่ะ
โอ้โห ไม่เหลือหรอก
โอ้
แช่เย็นเนี่ยเสร็จ
โหเสร็จตาย โอ้โห คนอะไรพกเซี่ยงไฮ้ในซอง ในถุงกระเป๋าบ้าป่ะ <laughs> โคตรเหี้ยเลยมึงพกยากันยุงเพื่อ ทำไมกลัวยุงเข้าไปฟักไข่ในกระเป๋าเหรอ
ไม่เดี๋ยวเพื่อมันเดี๋ยวเพื่อเราไปนอนบางที่มันนอนแล้วมันมียุงก็ต้องเตรียมไว้
ไม่พกโอยงออยเลยเพราะเขาก็ทาได้
กูพกกี่กล่องเนี่ย
ฮะ
จำไม่ได้ละ แต่ซื้อมาก็เก็บไว้สองยี่ห้อ
แม่ไอตัวนี้เข้าใจซื้อรุ่นควันน้อย <laughs> เพื่ออะไรวะ
ผมติดกินยายุง
เพื่ออะไรวะดมยากันยุงเนี่ย คนเหี้ยพวกยากันยุงเนี่ยบ้า โอ้โหไม่พอครับ เติมช็อกโกแลตเข้าไปอีก โอ้โหกูถึงว่าไอ้เทนแม่งติดมาจากใครติดมาจากมึงนี่เอง เทนสปูน <laughs> 10 ช้อน
ดังนะเดี๋ยวนี้ใช้ยากฮะเทนสปูน
ใช้ยากแล้วไฟแช็ก
ไฟแช็กไว้จุดยานยุง
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ยังไม่ปีใหม่เลยพกเข้ามาอ่ะ
<laughs> เฮ้ยกูชอบอันเนี้ยอร่อย
อาร์เซนอลมินิคุกกี้
มึงว่าอร่อยวะเจ้ายี่ห้อเนี้ย
อร่อยอร่อยอร่อยก็น้ำตาล63 กรัมอ่ะ <laughs> นี่รวมกันนี่ โอ้โห
โอ้โหอันนี้เขาเขียนเลย
ครึ่งโลแล้วนะครึ่งโลแล้วนะคุณ
ควรกินมื้อเดียว
ครึ่งโลแล้วนะ
ไม่มีอะไรอันนี้โกโปรเวลาดำน้ำทำงาน
อันนี้เอาไว้ดำน้ำ เอาไว้ดำน้ำโปโป ตอนไอ้นี่ใช่ไหมล่ะเวลาไปอยู่กับเด็กแล้วตั้งกล้องแอบถ่ายไว้แบล็กเมย์ไอ้ตัวนี้กูรู้เลย
ใช่
เงียบกิ๊บ
เฮ้ย
<laughs> เงียบกิ๊บ ไม่มีพูดเลยแอะเงียบกิ๊บไอ้สัส
ส่วนมากไม่ค่อยมีอะไรหรอกอ่ะก็มีถุงเท้าไม่มีอะไรปกติ
อ๋ อ
ใช่กางเกง
กางเกง มีอะไรมั้งกางเกง เกงมีอะไรไหมไม่มีเนาะ
แล้วมันเก็บให้เหมือนเดิมด้วยนะ ผมขาดไม่ได้เลยแป้งเย็น
<laughs> อ๋อเพราะว่าคุณสายเบียดใช่ไหม
ใช่มันต้องทาเข้าไปในซอกเลย
อ๋อ รถบัมรถบัม <laughs> รถบัมมันบัมกันเลยโอ้โหไฟลุกอ่ะ
โอ้ยไม่นะเคยเป็นมากเพราะไม่มันเดินไม่ได้นะ
เออ
ผมว่าผู้ชายหลายคนเป็นอยู่
เอ้ย เป็นผู้ชายหลายคนเป็นขาเบียดอ่ะ เห็นเขาล้อๆกันโอ้โห
โอ้
โอ้โหโกสไรเดอร์อ่ะ <laughs> ถ้าคุณเดินไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยเวลาแม่งสีนะเว้ยเดี๋ยวกูเดินให้ดูว่าเวลามันสีเดินเนี่ย
เออ
ลองดู สมมติเวลาไปโรงเรียนแม่งสีอะ ไอ้ที่แม่งต้องเดินอย่างเงี้ย
ใช่พี่ โอ้โหไม่กินเผ็ดไม่กินเผ็ด <laughs> น้องทรายน้องทราย <laughs> เดินไปน้องทรายอ่ะ คุณได้ของ เออแต่ว่าถ้า
มันต้องใช้
ไปคูดขานบ้าเลยน่ะ
โอ้โห
ก็อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
ใช่แล้วถ้ามันคูดอ่ะอยากกลับบ้านเลย
ใช่เพราะว่าทาแป้งมันไม่มีแป้งอะที่โรงเรียนอะ
ทาแป้งแป๊บเดียวถ้าเหงื่อออกแสบกว่าเดิม
แสบใช่เพราะว่าแม่งจะแบบ
มีวันนั้นนะคือวิธีรอดของมันนะเว้ยต้องดึงกางเกงสูงเพื่อให้ตะเข็บมันมาขั้น
เออใช่ ดึงเกงอย่างนี้เลยแล้วก็เดิน
หลังเลย
ให้มันเข้าวินใช่ป่ะ
อ่าแล้วเดินเดินหนีบๆไว้อะ
นี่ เดินนักบัลเล่
เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรวะไม่ค่อยก้าวเลย
<laughs> เดินนักบัลเล่โอ้โหแต่แม่งทรมานจริง
ใช่ใช่ใช่
ตอนม.ปลายขาแม่งเบียดกันโอ้โห
โว้ยผู้ชายเออทำไมโตแล้วแม่งไม่เป็นวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเพราะกางเกงเรียนป่ะไม่ใช่
ผมกลัวแม่งจะคูดจนแบบมันไม่ไอ้นี่แล้วว่ะ
เออคงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้วพอแม่งเบียดมันจะเป็นดำๆใช่ป่ะล่ะแล้วพอแม่งลอกโคตรสะใจอ่ะ
เออ ต้องใช้ซีมาเป็นแบบน้ำ
ใช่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 
ดึงเป็นแผ่น ดึงออกเป็นแผ่น
สังคังอีก สัง
ไม่ค้างสังอย่างเดียว
<laughs> ไอ้นี่สังทองสังทอง <laughs> คือถ้าสังคังอ่ะใช้ซีมาลาดอ่ะมันจะแบบ ลอกเป็นมันแผ่นแล้วนั่งลอก
แต่เหมือนว่า รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่แสบเท่าเดิมนะ
เหรอ
ลดอาการแสบลงอาจจะตัวยาพัฒนาขึ้นละ
อืมเอา
ว่านกระชายดำ
อันนี้ก็พกไว้เผื่อแวะปั๊มแปรงสีฟันแล้วก็เข้าโรงแรมก็นอนไปเลย
ปกติแปรงสีฟันใช่ครับ ใช่
หรือไม่ก็กลับบ้านพ่อบ้านแม่เนาะ อันนี้คืออะไรครับ
ครีมทาอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้แล้ว
อะไร Shooting Body Gel ครีมทาตัว
อ๋อหล่อลื่น
ไม่เอาเวลาไปเคลียร์เรื่องที่บ้านมาทาตัว <laughs> แวะนอนปั๊มต้องทาตัวด้วย <laughs> เออ อ๋อกันชื
การชื้น้ดูดไว้หน่อย
น แต่ไม่กันอาบ
ครับ
<laughs> เหม็นเหมือนเดิม อันนี้อะไรคะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
เอาพวกเครื่องอาบน้ำครับมีหลายอย่าง
อ๋อพวกคอนแทคเลนส์อะไรพวกนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไร มียานี่ไหมยา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ควยยาอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
รีจอยรีจอย
อ๋อ สายผมสวยรีจอย
เวลาไปนอนโรงแรมมาชอบหยิบมา ของเขาให้อ่ะ
<laughs> รีจอยจะไม่อยู่ตามโรงแรม3 ดาวขึ้นไปอะ คุณไปที่ไหนมาเนี่ย
คุณรู้ได้ไง
ผมรู้ดิผมเคยไป
บางทีผมไปต่างจังหวัดเออบางทีไปทำงานต่างจังหวัด
อ๋อ ไม่มียาอะไรเลยนะ
ไม่มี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 
ยากระตุ้น
ต้องผิดหวังอะเลย
<laughs> ยากระตุ้นเลยไม่มีนะ
<laughs> มันต้องเอาออกไปเลยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมึงเผากูแน่
ยากระตุ้นล่าสุดที่เอามาไม่มี
ครับ
ไม่อยู่ในนี้นะครับ แต่อยู่อีกอันนึง หรือไง
ใช่
ดูใช้ของดีหมดเลยนะ
มันก็รอมันลดราคา
คายฮันเตอร์ อ๋อ
มันก็ถูกใช่ป่ะล่ะเราสายรอลดอยู่แล้วเนี่ย
อืม ดีนะดีนะ
ดี
ก็ ถือว่าถ้าใครมีครอบครัวแล้วอยากทำตัวอย่างนี้
ครับ
ผมว่าจริงๆมันเป็นประสบการณ์ของคุณแหละ
อืม
คุณก็คงจะไม่ทำอีกแล้วแหละ
ทำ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  <laughs> มันท้าทายนะเวลาเนี่ยมัน
<laughs>
เพลินๆดี
เออเวลาแบบเฮ้ยจะเอาตัวรอดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คุณก็เป็นเนี่ย
ไม่ครับผมก็เฉยๆเลย
อ๋อ มีน้องๆมันบอกอยู่กูสายโดนไงแล้วคุณสายเนียน
ว่า อ๋อ
อ่าใช่
<laughs> อยู่เงียบ
ชื่อของคุณเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ
ๆว่าอะไรฮะ
คุณบุญถึง
อ๋อไปที่ไหนถึงที่นั่น <laughs> เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว อุ้ย
ไม่มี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  เฮ้ยวันนั้นเราใส่กางเกงตัวนี้ไปพัทยาป่ะ
ใช่
อ๋อไม่มีหรอกไม่มีหรอกออกไปแล้ว
เอาออกไปแล้ว ยาปลุกระดม ยาปลุกเรา
ไอ้เฮียได้มาเต็มเลย
ยาปลุกเรา
เก็บดีๆด้วยนะมึงเก็บให้เหมือนเดิมนะ
ไม่เดี๋ยวนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆ
เอาออกเลย กินได้
เอาไว้เพื่อนกิน เวลาเพราะว่ามา เหมือนเขามาเยี่ยมบ้านนะใช่ไหมเราก็ต้องมีขนมให้เขา
เดี๋ยวจะได้เบิกกองกลางเลย
มีขนม
เบิกเงินกองเลยไอ้เหี้ยซื้อขนมแจกคนอื่นอีกแล้ว มึงนี่ใจบุญเนาะ
เอาขนมให้เขาทานเอ้า สรุปคุณโอเคอยู่แต่ว่าน่าสงสาร
ใช่ชีวิตผมน่าสงสาร
แต่ถือว่า ถ้าพกของเงี้ยถือว่าสำนึกแล้ว
อืม
แต่ถ้าเปิดไปมีถุงยางมี เขาเรียกว่ายากระตุ้น
อันนั้นเขาไม่พกกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ใช้แล้วทิ้งไว้เลย
ไม่บางทีมันพกไว้ไง
คุณ
ตามซอกรถอะไรเงี้ย
พกก็เกมนะ
เอาจะไปรู้คุณเหรอเพราะคุณไม่ได้กลับบ้านอ่ะคุณอาจจะพกไปก็ได้
ไม่มีไม่มีไม่มีผม
ใช่ป่ะล่ะเผื่อเข้าพิษอ่ะ
<laughs> เพื่อเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรนะอะไร
เพ ราะคุณชอบดู F1 ไง <laughs> เผื่อเข้าพิษเนี่ย
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ
ถ่ายน้ำมันเครื่องอะผมมันเปลี่ยนยาง3 วิ <laughs> ถือว่าไอ้นี่โอเค
รอดอยู่รอดอยู่
ผมว่าคุณรอดแล้วก็น่าจะได้เข้าบ้านเร็วๆนี้
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ผมกำลังคิดนะว่าคุณอาจจะได้เข้าบ้านเร็วๆนี้
เฮ้ย แต่อยู่ข้างนอกก็เพลินดีนะ
เพลินไหม
เพลิน
ใช้ได้ใช่ไหม
วันนั้นเราไปถามพี่แดก
<laughs>
วันนั้นเราไปถามพี่แดกเนี่ยที่เราจะปรึกษาพี่แดกอะพี่แดกว่าไงนะ
ก็เดี๋ยวดูกันในคลิปเย็นนี้นะครับผมตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับผม เออ
คือเอ้าคุณรอดผมเชียร์ให้คุณได้ใช้ชีวิตปกติสักทีนึง
ครับ
นะครับผมเพราะตอนนี้คุณผมสงสารคุณมากเลย มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว ครับผม
วนตรงนี้ลองรถลองรถ เออ ปะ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 
เอาเดี๋ยวฝากไว้ทิ้งท้ายอีกทีหนึ่งวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ 3 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับเราอยู่ที่นี่มา
อ่า
pre-order หรือจองเสื้อได้ที่นี่เลย
ครับ
นะครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกก็ทัก inbox
อืม
งานเรียบง่ายครับไม่มีอะไรไม่ได้ถือว่าเป็นการจัด meeting อะไรขนาดนั้น นะครับมาร่วมสนุกร่วมกิจกรรมคือเอาหนังสือมาเจอพวกเรามาทักทายพูดคุยถ่ายรูปให้พี่ทำอะไรอยู่เฮ้ยผมทำไอ้นั่นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมมาเจอกัน
มาเจอกันนะครับมาดูอีกหนึ่งงานหรือว่าอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เราชอบกันนอกจากการทำวิดีโอสร้างเสียงหัวเราะ
อ่า
ไร้สาระไปเนี่ยก็มี
พวกรูปถ่ายเนาะ
พวกรูปถ่ายครับที่เวลาเราไปไหนเนี่ย หลังจากถ่ายคลิปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเดินเล่นถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปไป
รูปทั้งหมดนี้มันเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เราอยากทำแหละ นะครับแต่ว่ามันไม่สะดวกหรือว่าคนติดภาพไปอย่างนั้น
อืม
ใน YouTube ก็เราก็แยกกันไปนะครับ ติดตามกันได้ครับ มาเจอกันมา
เอาเราเดอะฟิล์ม
เอาตายหนูเอาตาย
มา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  <laughs>
<laughs> ครับผมมาเจอกันนะ
ครับผม
สวัสดีครับ